นี่คือเมนู
แกงป่าไก่บ้าน
ใช่ค่ะ EP 2แล้ว
แต่ว่า แม่ว่ามันยังไม่ถึงเครื่องเท่าไหร่
เหรอคะแม่
อืม
รสชาติเป็นไงคะแม่
มันออก ไม่ถูกจริตแม่ เออ มันเหมือนมันเค็มจืดอ่ะ
ฮะ
มันจืด นะ
แล้ว
มันออกจืดอ่ะ
แม่ไก่ขาแล้วไก่บ้านเป็นยังไงคะเนี่ยเนื้อสัมผัส
ไก่บ้านนุ่ม
นุ่มเหรอคะ
นุ่มเหนียวกำลังดี
นุ่ม อ๋อค่ะ และตอนนี้พวกเราก็กินข้าวโถหมดแล้ว ก็ต้องสั่งข้าวเปล่าเพิ่ม
<laughs> ใครกินเก่งสุด
ใช่ค่ะ พ่อค่ะวันนี้พ่อกินเก่งสุด เชื่อเขาไปเอ๊ะทับไปธรรมดา
ส่วน
ส่วน
แกงใบยี่หร่าแม่ว่า เขาน่าจะใส่ใบยี่หร่าเยอะกว่านี้ อันนี้แม่ว่ามันน้อยไป
เหรอคะ
มันน้อยจนมันไม่ได้กลิ่นอะนะเอเนาะมันไม่ได้กลิ่น
โอ้เหรอ ส่วนสามชั้นทอดคะเนี่ย สามชั้นทอด
อ่ะ สามชั้นทอด
ก็มีความกรอบ
ในความคิดหนูอะ
กรอบกรอบเค็มๆอร่อยค่ะ
อร่อยไหมอะ
กำลังดีค่ะกำลังดีในรสชาติของหนู
แต่ว่า แม่ว่า พีคสุดในวันนี้นะ อันนี้ใบเหลียงผัดไข่
วันนี้น้องกินด้วยค่ะ
โอ้โหน้องชอบมากอะคิดดูน้องกินผักใหญ่เลย
ใช่ค่ะน้องเขาตักแต่ผักค่ะตอนแรกน้องเขาจะตักแต่ไข่พอพ่อเอ๊ะหั่นผักปุ๊บหั่นผักให้น้องกินปุ๊บน้องตักมาปั๊บเลยค่ะ วันนี้ขอจบคลิปแค่เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะ
คะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย